สวัสดีครับ พบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตนะครับวันที่ 30 มกราคมปี 2026 ก็ภาพของ SET Index วันนี้เนี่ยปรับลงต่อนะฮะลบไปอีก 5.45 จุดนะฮะดัชนีปิดลบไป 0.41% นะครับก็ปิดแถวๆ 1,325.6 จุดนะครับแล้วก็ในขาของมูลค่าการซื้อขายเนี่ยอยู่แถวๆ 4.6 หมื่นล้านบาทนะครับอันนี้เนี่ยก็ต้องมองว่าภาพของความผันผวนวันนี้มาจากปัจจัยภายนอกนะทั้งประเด็นเรื่องความกังวลเรื่องสงครามจริงนะฮะระหว่างสหรัฐกับอิหร่านแล้วก็ภายในเนี่ยนักลงทุนยังคงรอผลการเลือกตั้งวันที่ 8 กุมภาพันธ์ปี 2026 นะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดมาดู sector ที่ปรับเพิ่มขึ้นและหนุนดัชนีเนี่ยนำโดยกลุ่มธนาคารนะฮะ KBank KTB SCB นะก็มองว่าเป็นหุ้นกลุ่มเป้าหมายของ Fund Flow ต่างชาตินะครับแล้วก็กลุ่มค้าปลีกอย่างเช่น CPALL COM7 นะกลุ่มวัสดุก่อสร้างอย่างเช่นตัวปูนใหญ่แล้วก็กลุ่ม ICT อย่างเช่น ADVANC นะครับ ในทางตรงกันข้ามนะกลุ่มที่กดดัชนีเนี่ยนำโดยกลุ่มพลังงานปตท.ปตท.สผ. GULF นะแล้วก็กลุ่มชิ้นส่วนเนี่ยนำโดย DELTA กลุ่มขนส่งอย่างเช่น AOT แล้วก็ปิโตรเคมีอย่างเช่น IVL กับปตท GC นะฮะ หุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นนะครับนำโดย ADVANC นะ ADVANC บวกขึ้นมา 0.3% นะครับก็เป็นหุ้นที่แข็งกว่าตลาดนะครับแล้วก็มองว่าเป็นหุ้นที่คาดการณ์ผลประกอบการ quarter ที่4เนี่ยจะออกมาเด่นนะแนวโน้มกำไรสุทธิเนี่ยนะครับน่าจะโต 34.5% year on year แล้วก็ 3.4% Q on Q นะครับก็ แรงหนุนเนี่ยนะครับมาจากช่วงฤดูกาลท่องเที่ยวนะน่าจะหนุนการใช้ Data แล้วก็ Roaming นะตรงนี้เนี่ยน่าจะคาด ให้ผลประกอบการทั้งปีเนี่ยนะฮะเติบโตแรงประมาณ 25% นะครับแล้วก็เป็นหุ้นที่ได้กระแสเชิงบวกจากธีมหุ้น Infratech นะฮะราคาเป้าหมาย360 บาทนะฮะ ถัดมานะครับถ้าเกิดมาดูหุ้นขายมือถือนะอย่าง Com7 วันนี้เนี่ยนะครับก็บวกขึ้นมาค่อนข้างที่จะแรงนะ Com7 วันนี้บวกไป 3.3% นะ ก็แรงหนุนเนี่ยนะครับหลักๆเลยเนี่ย Com7 เนี่ยมาจากในขาของตัว Apple นะมีการรายงานงบนะ Apple เมื่อวานนี้นะรายงานงบ quarter ที่4เนี่ยออกมากำไรโตดีมากนะฮะโต 19% นะครับก็มีแรงหนุนมาจากยอดขายมือถือเนี่ย ทำจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับก็แรงหนุนมาจากยอดขาย iPhone 17 แถม Outlook ยังโตเด่นนะคาดว่าไตรมาสที่ 1 ยังโต 2 หลักนะประมาณ 13-16% นะฮะตรงนี้ก็เลยเป็นจิตวิทยาบวกหนุนต่อหุ้นขาย สินค้า IT พวกมือถือนะที่มียอดขาย iPhone นะครับน่าจะ มีทิศทางผลประกอบการออกมาดีนะฮะ ถัดมานะครับ ITC วันนี้บวกไป 3.6% ก็มีแรงหนุนจากคาดการณ์กำไรปกติไตรมาสที่ 4 เนี่ยจะเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง นะฮะคาดโต 4% year on year 6% Q on Q น่าจะออกมาแถวๆ835 ล้านบาทนะถึงแม้ทิศทางค่าเงินบาทจะแข็งค่าและเป็นปัจจัยกดดันนะฮะแต่ ผลกระทบต่อ ITC เนี่ยจำกัดนะเพราะว่า ITC น่าจะชดเชยสัดส่วน Premium Mix นะที่ระดับ 55% นะฮะแนวโน้มกำไรปกติปี 2026-2027 เนี่ยคาดจะกลับมาโต 13% แล้วก็ 29% year on year นะฮะยังคงเป็น top pick ของกลุ่มนะฮะส่งออกนะฮะราคาปัจจุบันซื้อขายที่ forward PE 14 เท่านะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเหลือ 11 เท่าในปี 2027 ถัดมานะครับตัว DR อย่าง Go 19 ลบไป 8.2% นะ GLD ลบ 6.3% ก็ ตัว DR เนี่ยนะครับปรับลงตามราคาทองคำในตลาดโลกนะที่ผันผวนนะฮะเมื่อคืนเนี่ย ทองคำเนี่ยปรับลงแรงนะ อย่างวันนี้เนี่ยนะครับช่วงเย็นเนี่ยมีการหลุด 5,100 เหรียญลงมาแล้วนะแล้วก็เทียบกับจุดพีคเมื่อวานแถวๆ 5,500 นะก็ตรงนี้เนี่ยนะครับเรามองว่าทองคำเนี่ย จริงๆภาพของราคาที่ขึ้นมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยถือว่า สะท้อนถึงมุมมองที่ มีการซื้อเก็งกำไรขึ้นมาค่อนข้างจะร้อนแรงนะสะท้อนผ่าน indicator ทางเทคนิคเนี่ยที่สะท้อนถึงความ overbought นะก็ตัว DR ตัวนี้นะฮะก็อิงกับตัวราคาทองคำที่ปรับลงนะก็วันนี้สวัสดีครับ